มีคนขอให้เล่น Mordekaiser เราก็จะเล่นนี่ซื้อสดเลย
ซื้อ
ว่าแล้วทำไมเขาให้เล่น Mordekaiser กายภาพ ไอ้หอยรอดนี่มันเวทนี่ว่า อือหือ
ว่า
ให้เดินน้อยก็ได้ โอ้ย อ้าย Fuck man.
ว่ามึง เร็วไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียเอ้ยเว้ยเอ้ย
โอ้ จะโอตาย เอ็กซ์คิว เอ็ก
เฮ้ย ไอ้ไก่นี่จากไหนเนี่ยฮะ
กูแม่งสไลด์มาหากูเชยเลย เอ้ยอะ นี่
โอ้ยนิดเดียว
ปั๊บ
ยี่ อ้าวได้เฉยเลย
โอ้โห
เอาใคร
ไหวก็ไหวไอ้สัตว์ ยาก
ตีมัน จินตีมันจิน
มึงแล้วไอ้สัตว์ไม่ได้ ไหน ไหน
เฮ้ยได้ว่ะยัดเคจินสุดยอดเลย
โอ้แม่งอยู่นี่ไอ้เหี้ยโอ้ โหโว้โว้โว้ โว้ หัวรอยเพื่อนยาน ยังไง มากัน โอ้โหจะตายกันหมดใครไม่สนให้ไปเอาแท้จริงไป หัวรอย
เฮ้ยอยู่ดีตัวกูลอยเอาไม่ใช่ตัวกูไม่ได้ลอยตัวกูโดนยั่วยุ
อ่าน ชนะมันนี่แล้ว
ฉันมัน
เอาอีเนี่ยคนเดียวเลยเอาอีเนี่ยคนเดียวเลยก็ได้เนี่ยเพื่อนมันไม่มากันแล้ว
เฮ้ยอย่า ไปเอาความกล้าหาญนั้นมาจากที่ใด อีกตัวแล้วอย่า
ตายเรียบ
แม่ง
กดแล้วมัน แข็ง
เฮ้ย
เฮ้ยนายสวย
ตีมันตีมัน ตีมันตีมัน ตีมัน
เฮียเป็ด
ฝักแหงโอ้ เสียหายเวท
มึงเติม ตามแค่นี้
เฮ้ย
รู้มึงทำได้นี่เป็นไงเป็นไง
โอ้ยโอ้
ห่วย
เฮ้ยโอ้โห
วีแม่งอะไรมันวะไอ้เหี้ยมาแก๊งตายเหี้ย เหี้ยเลย ตามป้อมก็แจ้งเหี้ย
คนแม่งเล่นไม่ดีอย่างนี้แค่เยอะ
บรรลัยแล้ว
อุ้ย แหม รอไปกระบะ
เอ้ย เอ้ย ตาย นี่เดียว อะไรกันจึ๊งจึงจึงเออปึ๊บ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 ตาย โอ้
อุ้ยถ้ากูเมียสี่
กดเบากดเงาก็ดีกดเงาไอ้สัตว์อ้าว
เงาพัง
แปลกที่ไม่ค่อยโดนใครหรอก
โอ้โหโอ้โหขึ้นเลย
ไปได้นะกูไม่ช่วยนะ
รู้มึงได้เพื่อน
เออช่วยแล้วนะ
เฮ้ย
โจมันเอามึงแน่ มึงมีใบมึงมีใบเอามันเอามันเอามัน
โอ้โหจบเลยชีวิต
โอ้โห
โอ้โหตายเลยวะกู
ตี โอ้หนึ่งสิบ นี่มันเป็นอะไรดี ไปแล้วปูฟ้า
มีแต่เงาที่ปรากฏ เฮ้ย
โอ้ดูเวดูวายดูสิ โคตรต่อ ไปอ่ะ หนึ่งจุดสองนะครับ ตายไปไล่ โอ้ย ก็เจอ ไปแจ้งไว้ให้กูรู้นะ
พ่ายแพ้